กราบสวัสดีกราบสวัสดีทุกคนนะผมวันนี้ก็มาพบกับ Johnny X นะครับผมวันนี้เรามาถึง EP ที่ 9 แล้วนะ คือผมจะคราฟเป็นอาวุธที่สำคัญที่สุดนะผมในเกม Minecraft นะทุกคนที่แข็งแกร่งที่สุดเลยนะ วิธีการคราฟมันจะเป็นยังไงนะหรอเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม เริ่มแรกผมขอไปเอาทองก่อนนะเนี่ยบนหัวเราเนี่ย โอเค อุ้ย ปึ๊บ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  เนี่ยนะครับผมทองบนเนี้ยนะ เอาเพชรขุดเลย ปั๊บโอเค นี่คือแร่ทองนะทุกคน ไปแล้วครับผมได้ละ แล้วก็เอามาแตกตรงนี้ วิธีการแตกแร่ทอง โอเคได้9อันนะ ก็ถือว่าไม่เลว แล้วก็ มันก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวต่อไปวิธีการต่อไปนะ คือ เราจะต้อง ใช้เหล็กครับผม ในการคราฟอะไรบางอย่างนะทุกคน นี่ครับผมคราฟอันนี้ เราได้อันนี้เสร็จปั๊บ มันยังไม่จบ โอเค โอเคทุกคนแล้วเราก็จะได้อันนี้นะ ปึ๊บ ที่จริงมันได้2อันนะทุกคน พอเราได้2อันเสร็จปั๊บ เราต้องการแค่อันเดียวเท่านั้นแหละ ใส่เพชรใส่นี้เพชรนะครับผมแล้วก็ใส่อันนี้ปึ๊บ
Wow.
โอเค ทุกคนเราใส่หมวกไป นี่ครับเอาแร่นี้มา ปึ๊บ ใส่แร่นี้ไปนะครับผมแล้วก็ใส่หมวก โอเค ผมก็จะได้แล้วนะ ใส่กัน นี่ ผมใส่มันจะเป็นอย่างเงี้ยนะ โอเค ก็เท่ดีนะทุกคน ก็ตอนนี้ผมก็ได้หมวกกับได้ขวานมานะ หมวกกับอันนี้ ทองนะทุกคน คือเราต้องไปหาเพชรกับหาทองนะเพื่อหลอมแร่นะครับผม อย่างที่ผมเคยหลอมให้ดูไปแล้วเหมือนครั้งที่แล้วอะนะ เดี๋ยวผมจะไปตามหาเพชรก่อนแล้วกัน จอเดินทางนะ ทุกคน ผมจะลองดูอีกนะว่ามันจะมีเพชรให้ผมอีกไหมนะ ผมต้องการเพชร อันนี้จอนต้องการเพชร แล้วก็ทอง เพชรแล้วก็ทองเท่านั้น ที่จอนต้องการ โอ้ เกือบตาย พระเจ้าช่วย เฮ้ย นี่ โอ้ย โอเค ค่อยๆไหลไปทางน้ำนะ พระเจ้าช่วยเฮ้ย โอเค เอาผมเจอแร่ทองแล้วนะ ผมเจอแร่ทองแล้วนะ เอาเรื่อง ชึบ โอเค นี่ไง ผมบอกเลยว่ามันหาไม่ยากหรอก นี่ไงครับผม ผมเจอแร่เพชรแล้ว เห็นไหม เราเคยมาเจอแล้วไง แต่เรามองเองพลาดไปเฉยๆ โอเค เดี๋ยวเราไปอีก ต่อไปก็เป็นหาแร่ทองนะทุกคน อ๋อ แร่ทองผมก็เจอแล้วนั่นไง ตรงนั้นไง โอ้ย อ้าย ปล่อยมัน ไม่ไหว โอเค ขอหาแร่เพชรไปก่อนแล้วกัน โอ้ยโอ้ยพระเจ้า อ๋อนี่ไงแร่ทอง เนี่ยนะครับผมตามหาแร่มันก็ จะได้เป็นประมาณนี้นะ โอเค เราไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมาย โอเค ได้แร่เหล็กมา เดี๋ยวไปหาแร่เหล็ก คือพวกแร่นะครับผมตามหาแถวนี้ได้นะ อยู่ที่มันจะหายากหรือหายากหรือหาง่ายนี่แหละ โอเค นี่คือแร่เหล็กนะ หรือว่าสอนการปอกแร่ไปด้วยนะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะตัดไปนะผมตอนที่เราได้แร่แล้วเราก็กลับบ้านนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลาไปมากกว่านี้นะทุกคน โอเคทุกคนนะผมตอนนี้เราก็ได้แร่เพชรนะผมแล้วก็ได้แร่ทองมานะทุกคน แล้วก็ได้แร่เหล็กมานะ คือแร่พวกนี้เราต้องเผาก่อนนะ แล้วก็ ที่จริงได้แร่ถ่านด้วยนะแต่ ตอนที่ผมเดินไปเดินมานะผมทำถ่านร่วงเอาไว้ แร่ถ่านก็เลยไม่มีนะทุกคนไม่เป็นไร เนี่ยนะผมแร่เพชรนะไอ้นี่คือแร่ทองนะทุกคน แล้วเผามันก็จะเป็นแบบเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูแร่เหล็กนะเวลาเผามันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวรอสักแป๊บนึงนะครับทุกคน มาครับรอลุ้น แร่เหล็กเวลาเผามันก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน ก็ EP นี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคน คือ EP นี้ก็ตามหาแร่เพชรแร่เหล็กแล้วก็ แร่ทองพร้อมด้วย อาวุธนะผมที่ผมทำมาได้นะทุกคน โอเคนะครับทุกคน EP ที่ 9 ของผมนั่นก็คือ เรื่องของเรื่องนั่นก็คือการตามหาแร่นะครับผม คือมีแร่เพชรนะครับผมแล้วก็แร่ทองนะครับผมแล้วก็ แร่เหล็กนะครับผมที่ ผมได้ตามหามานะ และ EP นี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe แล้วก็กระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ